ใครเป็นคนใบ้ใครเป็นคนทาย ครับ พร้อมนะครับพร้อมแล้วเชิญน้องเจมส์ครับ
นี่ครับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ30 วินาทีจับเวลา
คนที่ใส่จีวรอ่ะ
พระ
แล้ว
มีคำว่าพระครับ
จิงโจ้อ่ะ
จิงโจ้กระโดด
มีคำว่ากระโดดครับ
จังหวัด ที่ เมืองจีนอ่ะมี ที่แบบมันจะยาวๆอ่ะ
ไม้ไผ่
ไม่ใช่คือมันเดินได้ด้วยอ่ะที่จะยาวๆยาวๆอ่ะ
กำแพงเพชร
เออ
มีคำว่ากำแพงครับ
พระปีนกำแพง
ไม่ใช่
พระใช้กำแพง
โอ้โหไม่ทันนะครับไม่ทันนะครับอีกนิดเดียวนะครับคำตอบของเราก็คือพระกระโดดกำแพงนะครับโอ้โหพระกระโดดกำแพงนะครับเป็นชื่ออาหารจีนครับซึ่งทำจากวัตถุดิบแพงๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นหูฉลามนะครับปลิงทะเลเห็ดหอมเป๋าฮื้อกระเพาะปลานะครับซึ่งในน้ำซุปเนี่ยก็จะใส่สมุนไพรด้วยไม่ว่าจะเป็นโสมเกากีถังเช่านะครับที่เราตั้งชื่อกันว่าพระกระโดดกำแพงเนี่ยนะครับก็เพราะว่ามันกลิ่นหอมน่ารับประทานมากถึงขั้นว่าพระยังอดใจไม่ไหวต้องกระโดดข้ามกำแพงเพื่อมารับประทานเลยทีเดียวเราถือเรียกกันว่าพระกระโดดกำแพง นี่เป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ